สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมช่อง Jr. Channel นะครับช่องหวยฟรี วันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับผม กับชุดตารางนะครับในงวดนี้ที่จะคัดตัวเลขที่มองว่าโอกาสความน่าจะเป็นนะครับคัดตัวเด่นมาให้พิจารณาดูนะครับในงวดวันที่ สิบหก สิงหาคมนะครับ ที่ผ่านมาก็มีเข้ามีหลุดนะครับชุดตัวเลขที่คัดมานะครับอันนี้เป็นของงวดที่แล้วนะครับตัวเลขที่คัดมานะครับกับผลรางวัลที่ออก สองหกศูนย์สี่ห้าสาม นะครับสองตัวล่างออกหนึ่งหนึ่งนะครับ หลุดนะครับงวดที่ผ่านมาหลุดนะครับหลังจากที่สถิติที่ผ่านมาก็ เข้ามาแปดงวดติดนะครับกับชุดตารางนะครับ ท่านใดที่ตามอยู่ก็คงจะเห็นนะครับแต่ว่ามันก็มีเข้ามีหลุดนะครับไม่ได้หมายความว่าจะเข้าตลอดนะครับ แต่ที่ผ่านมาก็หลังจากที่หลุดนะครับก็เข้ามาแปดงวดติดนะครับอันนี้หลุดนะครับสองงวดติดเหมือนกันนะครับที่หลุด ย้อนกลับให้ดูนะครับก็มีเข้ามีหลุดนะครับท่านผู้ชม หลังจากที่หลุดก็เข้ามาแปดงวดนะครับแปดงวดติดงวดที่เก้านะครับของงวดที่ผ่านมานี่ หลุดนะครับ อันนี้ของงวดที่ผ่านมาหลุดนะครับเดี๋ยวงวดนี้ลองมาพิจารณาดูนะครับว่าจะเลือกมาให้ถูกหรือไม่นะครับในงวดนี้ ว่ามันจะเป็นไปตามที่เราคาดหวังหรือไม่นะครับ ก่อนอื่นก็ต้องย้ำเตือนกันนะครับสูตรที่นำมาลงก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมหรือว่าในการตัดสินใจนะครับถ้าจะนำไปใช้ เพราะว่าสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับสูตรก็เป็นเพียงหลักสถิตินะครับเป็นการคิดคำนวณย้อนหลังนะครับ แต่คลิปนี้ไม่มีสูตรให้ดูนะครับจะเป็นตัวเลขที่เลือกมานะครับที่คัดมา จากภาพรวมของสูตร ทั้งหมดนะครับบางสูตรก็ ลงบางสูตรก็ไม่ได้ลงนะครับ ก็ คัดเอาตัวที่คิดว่านะครับโอกาสความน่าจะเป็นนะครับเอามาให้พิจารณาดูนะครับ ในงวดนี้ สิบหก สิงหาคมนะครับ ตัวแรกนะครับที่มองว่าโอกาสความน่าจะเป็นนะครับใน งวดนี้ ก็มองว่านะครับ เลขหกนะครับ งวดนี้มองว่าเลขหกน่าสนใจนะครับ ทั้งเลขบนเลขล่างนะครับโอกาสความน่าจะเป็นก็ คิดว่ามีโอกาสนะครับก็มีมากอยู่เหมือนกันนะครับ จะมาไม่มานะครับ ตัวต่อมานะครับที่มองว่านะครับโอกาสความน่าจะเป็นนะครับในงวดนี้ ก็ มองว่านะครับ เลขสามนะครับ จะมาไม่มานะครับท่านผู้ชมก็ลองวิเคราะห์ดูนะครับ เลขสามนะครับถ้าดูตามสูตรแล้วงวดนี้ก็มีโอกาสเหมือนกันนะครับทั้งเลขบน แล้วก็เลขล่างนะครับ เด่นทั้งเลขบนเลขล่างนะครับเลขสาม จะมาไหมนะครับ ตัวต่อมานะครับ ที่มองว่านะครับโอกาสนะครับความน่าจะเป็นนะครับในงวดนี้ ก็ มองว่านะครับ เลขแปดนะครับ เลขแปด เลขแปดนี่ติดโผแทบทุกรอบนะครับ แต่ ก็ ห่างหายไปสามงวดติดแล้วนะครับเลขแปดยังไม่มานะครับ งวดนี้นะครับก็มองว่าโอกาสความน่าจะเป็นนะครับตามสูตรแล้วก็เด่นนะครับเลขแปดนะครับ ทั้งเลขบนและก็เลขล่างนะครับในชุดตารางนี้จะไม่ แยกบนแยกล่างนะครับก็คือคัด ตัว ที่คิดว่านะครับเด่นๆในสูตรนะครับมาให้พิจารณานะครับ ไม่ได้แยกบนแยกล่างนะครับท่านผู้ชมก็ลอง จับดูนะครับชอบแบบไหนนะครับ เป็นภาพรวมของสูตรที่มีนะครับที่เลือกมานะครับตัวต่อมานะครับที่มองว่านะครับมีโอกาสความน่าจะเป็นนะครับในงวดนี้ มันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่นะครับตัวที่สี่นะครับมองว่า เลขหนึ่งนะครับ เลขหนึ่ง เลขหนึ่งงวดนี้ก็ มีความโดดเด่นอยู่เหมือนกันนะครับ มีโอกาสเป็นไปได้ทั้ง เลขบนเลขล่างเหมือนกันนะครับ เลขหนึ่งนะครับงวดนี้ ที่คิดว่านะครับโอกาสความน่าจะเป็นนะครับเปอร์เซ็นต์น่าจะมาก็มีอยู่นะครับตัวต่อมานะครับที่มองว่านะครับโอกาสความน่าจะเป็นนะครับ ในงวดนี้ตัวที่ห้านะครับที่เลือกมานะครับก็มองว่า เลขนี้นะครับ เลขสี่นะครับเลขสี่งวดนี้จะมาไหม เลขสี่นี่ก็ มาห่างๆนะครับงวดที่แล้วก็มาที่หลักร้อยนะครับเลขสี่ งวดนี้ จะมีมาหรือไม่นะครับงวดที่แล้ว เลขสี่ก็ไม่ได้เลือกมานะครับไม่ได้ถูกเลือกมานะครับ ก็มาในตำแหน่งของหลักร้อย งวดนี้เลขสี่ก็มีโอกาสนะครับความน่าจะเป็นนะครับ เด่นทั้ง เลขบนเลขล่างเหมือนกันนะครับเลขสี่นะครับ ตัวสุดท้ายนะครับที่มองว่าโอกาสความน่าจะเป็นนะครับในงวดนี้ก็จริงๆตัวเลขก็เด่นทุกตัวนะครับถ้าใคร ที่คิดว่า ไม่ตรงใจนะครับก็เลือกเอานะครับเลือกเอาตามที่ชอบนะครับ ไม่มีใครรู้นะครับว่ามันจะออกตัวไหนนะครับก็ ที่ผมเลือกมานี่ก็เอามาจากภาพรวมของสูตรนะครับที่มีอยู่นะครับ ตัวที่หกนะครับตัวสุดท้ายนะครับจริงๆก็เสียดายอยู่อีก หนึ่งตัวนะครับ แต่ก็ต้องเลือกมานะครับหกตัว ก็มองว่านะครับโอกาสความน่าจะเป็นนะครับยังชอบเลขนี้อยู่นะครับ คิดว่า โอกาสก็อาจจะกลับมาอีกนะครับ ก็คือเลขห้านะครับ เลขห้าก็มองว่ามีโอกาสนะครับงวดนี้ จริงๆเลขห้าก็มาสามงวดติดแล้วนะครับมาบนสามงวดติดนะครับ หกศูนย์ห้า ห้าสามศูนย์ สี่ห้าสามนะครับงวดนี้ก็ยังมองว่ามีโอกาสนะครับก็ยังเด่นนะครับในสูตรก็ ยังมองว่ามีโอกาสความน่าจะเป็นอยู่นะครับ เลขห้านะครับท่านผู้ชมก็ลองดูนะครับลองวิเคราะห์ดูนะครับชอบถูกใจตรงใจค่อยนำไปใช้นะครับ แต่ถ้าดูแล้วคิดว่าไม่ใช่หรือว่าไม่ชอบก็ดูไปผ่านๆนะครับไม่มีใครรู้ว่ามันจะออกตัวไหนนะครับ ก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับในงวดนี้นะครับเป็นชุดตารางชุดตัวเลขที่เลือกมาให้จับเองนะครับ ถ้า ใคร บอกว่าเยอะนะครับไม่รู้จะจับตัวไหนก็รอดูภาพรวมนะครับชุดสรุปนะครับ ว่าจะมีคู่ไหนนะครับในชุดสรุปจะจับคู่ให้ในชุดสรุปนะครับในชุดตารางจะไม่ได้จับคู่ให้นะครับ ในนี้ถ้ามองว่าตัวเด่นนะครับตัวเด่นก็มองว่า เลขหกนะครับเลขหกกับเลขแปดนะครับที่เป็นเลขคู่นะครับในนี้จะมีเลขคู่อยู่สามตัวนะครับที่เลือกมาเลขที่สามตัว ก็ ชอบไปที่เลขหกกับเลขแปดนะครับลองลองก็จะเป็นเลขสี่นะครับที่ถ้ามาเป็นเลขคู่นะครับในงวดนี้ เลข อันนี้มองว่านะครับโอกาสความน่าจะเป็นนะครับ แต่อันนี้มันไม่ได้หมายความว่าจับเรียงตามนี้นะครับอันนี้แล้วแต่ใครจะไปจับแบบไหนนะครับ แต่ว่า เลขคี่ที่เลือกมาก็จะมีอยู่สามตัวนะครับตัวเด่นๆก็จะมี จริงๆก็เด่นทุกตัวนะครับชอบทุกตัวนะครับหนึ่ง สาม ห้าในงวดนี้ ท่านผู้ชมก็ลองไปวิเคราะห์ดูนะครับ การตัดสินใจขึ้นอยู่ที่ท่านผู้ชมนะครับว่า ชอบถูกใจตรงใจหรือไม่นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ